สวัสดีครับนี่คือสมเด็จเกศไชโย ฐาน9ชั้นพิมพ์เล็กครับ ลักษณะพิมพ์ทรงจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมชิ้นฟักครับ สมเด็จพิมพ์9ชั้นนั้นหลวงปู่โตจะ ไม่ให้คงปีกไว้หรือกรอบกระจกไว้ท่านให้ตัดชิดพอดีกับกรอบ ของพิมพ์ครับ เพราะว่าสมเด็จ ฐาน9ชั้นนั้นหลวงปู่ท่านได้มอบให้กับ วัดอินทร์วิหาร และวัดระฆังครับ ส่วนสมเด็จ ที่ท่านอนุญาตให้เหลือปีกหรือกรอบกระจก ไว้ ก็คือสมเด็จเกศไชโย ฐาน5ชั้น6ชั้นและ7ชั้นของวัดไชโย วรวิหารจังหวัดอ่างทองเท่านั้นครับ ลักษณะพิมพ์ทรงจะเป็นสี่เหลี่ยมชิ้นฟักภายในจะเห็นซุ้มผ่าหวายรอบองค์พระ พระประธานจะประทับนั่งบนฐานเส้นลวด9ชั้นครับ เราจะเห็นลักษณะการแกะฐานเส้นลวดจะ ไม่เท่ากันเลย เพราะนี่คือฝีมือของช่างชาวบ้านก็คือนายช่างทองดีจังหวัดอ่างทองครับ ส่วนเนื้อหามวลสารนั้น สมเด็จเกศไชโย9ชั้นพิมพ์เล็กองค์นี้ จะมีเนื้อหามวลสารประกอบไปด้วยปูนเปลือกหอยเผา ผงดินสอเหลืองดินศิลาธิคุณข้าวสุกตำกล้วยตำจะตำรวมกันจนเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วจึงนำไปผสมกับมวลสารอื่นโดยคลุกเคล้าด้วยน้ำมันตังอิ้วจนไม่ติดมือแล้วจึงนำไปกดลงแม่พิมพ์ครับ ส่วนธรรมชาติความเก่านั้นเราจะเห็น คราบขาวๆเห็นไหมครับคราบขาวๆ ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นคราบขาวๆกระจายตัวอยู่เนี่ยอันนี้น่าจะเกิดจากความชื้นใหม่นะครับ ก็จะกลายเป็นสารละลายปูนและอะลาโกไนท์ที่เกิดขึ้นใหม่ ครับ เราจะเห็นลักษณะของผิวเนื้อ มีความ เนียนเรียบ สีสันจัดจ้าน เป็นมันวาวครับ ก็แสดงว่าวัตถุมงคลองค์นี้มีความแห้งสนิท มีความแข็งแกร่งสีสันจัดจ้านครับ เรามาเล่นกับแสงกันก่อนเห็นไหมครับด้านหน้าเนี่ยผมพยายามเล่นกับแสงเห็นไหม เนี่ยเราจะเห็นคือถ้าไม่แห้งสนิทเนี่ย แสงกระทบแล้วจะไม่เกิดลักษณะแสงกระทบแบบนี้เห็นไหมครับ แล้วเราจะเห็น ผลึกของแคลไซต์เนี่ย ปกคลุมพื้นผิวทั้งหมดของ สมเด็จเกศไชโยฐาน9ชั้นพิมพ์เล็กองค์นี้นะครับ จึงมีความโปร่งใสมันวาวแวววาวครับและเราจะเห็นธรรมชาติความเก่าในส่วนของการยุบตัวของพื้นผิว ลักษณะการแตกปริของ พื้นผิวนะครับซึ่งเกิดจากการกระชับ ของเนื้อหาเมื่อแห้งแล้ว ครับ คราวนี้ เรามาดูด้านข้าง นะครับเรามาดูด้านข้างเห็นไหมครับเราจะเห็นถึงความกลมกลืนกัน แบบเป็นธรรมชาติ องค์พระประธาน พื้นผนังภายในซุ้ม พื้นผนังนอกเส้นซุ้มเส้นซุ้มและขอบด้านข้างเห็นไหมครับจะมีความกลมกลืน นะและก็มีความแห้งสนิทแข็งแกร่งสีสันจัดจ้านครับ เราก็จะเห็นลักษณะ การเซตตัวของเนื้อก็จะเกิดรอยหนอนด้น รอยแตกร้าวที่บริเวณขอบด้านข้าง และเราก็จะเห็น ผลึกขาวๆเนี่ย อันนี้ก็คือผลึกของ สารละลายปูนและอะลาโกไนท์ครับ เราจะเห็นรอยการตัดขอบด้านข้างเห็นไหมครับ การตัดแบบนี้ก็คือการตัดแบบกดลงไปนะครับการกดลงไปตรงๆครับ ปกติเนี่ย เมื่อกดลงไปเดี๋ยวมันก็จะมาปิ้นตรงนี้ แต่เนื่องจากว่า ผู้กดพิมพ์เนี่ยเขาก็จะตบ เพื่อลบคมครับ ก็เลยไม่เห็นลักษณะปิ้นเห็นไหมครับก็จะไม่เห็นลักษณะปิ้นเพราะเขาตบ เขาใช้วิธีการตบแบบนี้ นะครับ เราก็จะเห็นลักษณะการยุบตัวของ ด้านข้างเห็นไหมครับ โอเคนะ เหล่านี้เรามาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเหมือนกับ องค์อื่นๆนะครับพิมพ์อื่นๆ นะครับเพราะว่าทำในชุดเดียวกันก็คือ 2412 ที่วัดระฆังครับ และเราจะดูถึงความแห้งสนิท ของ วัตถุมงคลองค์นี้เห็นไหมครับ และความการสะท้อนแสงนั่นแหละคือภาพของ ความโปร่งใสความมันวาวความแมนวาวของผลึกแคลไซต์ครับ ลักษณะการปาดเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยคือ มัน ผมคิดว่าน่าจะเป็นใช้นิ้วของผู้กดพิมพ์มาแหละ เป็นลักษณะการปาดแบบตามยาวแต่ว่าใช้นิ้วเห็นไหมครับ เส้นสายเนี่ยจะ เป็นธรรมชาติจะไม่ตรงแบบ ใช้วัสดุอุปกรณ์ในการปาดด้านหลังครับและเราจะเห็นลักษณะการ ยุบตัวเมื่อเรามองจากขอบด้านข้างเห็นไหมครับ เมื่อเรามองขอบด้านข้างเนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะการยุบตัวเห็นไหมครับ เนื้อนี้จะเป็นเนื้อที่มีน้ำหนัก มากที่สุดในบรรดาวัตถุมงคล ที่หลวงปู่โต ท่านเคยสร้างไว้นะครับ ก็คือเนื้อข้าวสุกตำเนื้อกล้วยตำ นะครับ และเนื้อนี้จะมีความเหนียว ครับซึ่งจะมีแค่วัดระฆังกับวัดชโยเท่านั้นวัดอื่นไม่มีนะครับ เนื้อที่เหนียวเนี่ยวัดอื่นไม่มีนะครับ วัดอื่นก็จะเป็นเนื้อหามวลสารปกติทั่วไปครับ เราจะเห็น ลักษณะการแตกปริที่ขอบ ที่ชายขอบของด้านหลังเห็นไหมครับ มากบ้างน้อยบ้างนะครับ สิ่งเหล่านี้เกิดจากการเซตตัว ของเนื้อหามวลสารเมื่อแห้งสนิทแล้ว ครับเนี่ยเราจะเห็นทองเปลวเนี่ย หลวงปู่ท่านได้รับ จากการที่เจ้าสัวโต ก็คือต้นราชกุลกัลยาณมิตรนะครับท่านเป็นพ่อค้าในสมัย รัชกาลที่3ท่านเป็นพระสหายของรัชกาลที่3เวลาท่านกลับจากประเทศจีนเนี่ยท่านก็จะซื้อทองจีนทองเปลวนะของประเทศจีนเนี่ย กลับมาแล้วก็นำถวายหลวงปู่โตเนี่ยทองอันนี้นะเนี่ย <coughs> ส่วนอันนี้น่าจะเป็นทองของช่างสิบหมู่ในการ ลงรักล่องชาติปิดทองนะครับไม่ใช่ของเจ้าสัวโตอันนี้ขออภัยนะครับ แต่ถ้าเป็นองค์อื่นเนี่ยที่ไม่ได้ลงรักล่องชาติปิดทองเนี่ยถ้าเราเห็นทองเปลวเนี่ย ให้ระลึกไว้เลยว่านั่นแหละคือทองที่เจ้าสัวโตต้นตระกูลของกัลยาณมิตรเนี่ย ท่านได้เคยถวายหลวงปู่โตเอาไว้เป็นจำนวนมากครับ เห็นไหมครับเราก็มาดูด้านข้างเห็นไหมด้านข้างเนี่ยเขาจะเก็บขอบ เขาจะเก็บเห็นไหมฮะใช้นิ้วเนี่ยแหละเก็บ ไม่ได้ใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างอื่นเลยเห็นไหมครับเนี่ยเราจะดูด้านข้าง โอเคนะ เนี่ยเห็นไหมครับเราเห็นรอยตัด เราจะเห็นลักษณะการยุบตัวของขอบด้านข้างเราจะเห็นรอยแตกปีกรอยหนอนด้นเห็นไหมครับ รอยแตกร้าวเกิดขึ้นที่ขอบด้านข้างเห็นไหมครับ เนี่ยและด้านบนเห็นไหมครับเราจะเห็นลักษณะการแนวการกดเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับเนื้อก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ เนื้อจะเป็นแบบนี้นี่คือธรรมชาติครับ และเราก็จะเห็นลักษณะ ของขอบพิมพ์เส้นซุ้มพื้นผนังในเส้นซุ้ม พระประธาน และขอบด้านข้างจะกลมกลืนกัน แล้วด้านบนนะครับ เห็นไหมครับด้านบนเราก็เห็นรอยตัดเห็นไหมครับมีรอยแตกปีกเห็นไหมครับรอยหนอนด้นเห็นไหมครับและทั้งหมดเนี้ย เห็นไหมครับก็จะมีความแห้งสนิทแข็งแกร่งสีสันจัดจ้านครับมีความโปร่งใสถ้าเป็นของใหม่ของเก่าเนี่ย จะยังไม่โปร่งใสจะยังทึบอยู่ นะครับลองเอาของใหม่ของเก่า มาเปรียบเทียบดูนะครับ มาเข้ากล้องดู แล้วก็เปรียบเทียบดูเราจะเห็นความต่างชัดเจนนะครับทั้งนี้เพราะว่า วัตถุมงคลของหลวงปู่โตทุกองค์ นะครับที่ทำในสมัยของท่านเนี่ย ซึ่งมีอายุมากกว่า150 ปีเนี่ย ก็จะเกิดผลึกแคลไซต์ ที่จะทำให้ลักษณะของพื้นผิวเนี่ยมีความ โปร่งแสงโปร่งใสมันวาวแวววาวครับ โอเคนะครับ สรุปก็คือ สมเด็จเกศไชโยฐาน9ชั้นพิมพ์เล็กองค์นี้ เป็นสมเด็จเกศไชโย ของวัดระฆัง แต่หลวงปู่โตให้นำมากดพิมพ์เมื่อปีพ.ศ. 2412 และได้ นำมาบรรจุกุพร้อมกับสมเด็จเกศไชโย5ชั้น6ชั้น7ชั้น ที่วัดไชโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองในปีพ.ศ. 2412 ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ